มันบ่ทองสัมปันโน เมตตาไมตรีปันโน เมตตาปรมัตถ
ลูกอมใหญ่ ลดแล้ววันนี้ตัวนี้
โฆษณาให้เนี่ยเอาเด้อ
ครับ ในวัดในวัดขวดเท่าใดล่ะครับ
คนละร้อยเดียวครับวันนี้ครับคนละร้อย
อันนี้ก็คือกันเหรอ
คือกันครับ
แก้วนี่แถมมาขึ้นหลายๆนี่หยังนี่แก้ปวดหลังปวดเอวคือกันบ่
นี่ครับอันนี้ครับผม ทานเลยเพราะว่า
มันอยากเย็นแล้ว
ปิดร้านเลยก็เลยไม่ได้เติมทาน
แก้ปวดเอวบ่ครับ
จ้ะ มันอยากเย็นละ
อ๋อแก้ปวดเอวเพิ่นก็มี
เราชอบแต่ของ อุปมา มาแมงภู ชอบแต่บูดอกไม้ของหอมมันบ่ทองผสมไฟตรามีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุ ปารามีสัมปันโนอิติปิโส ภะคะวาเนคขมมะปารา สัมปันโน เนคขมมะอุปปารามีสัมปันโนเนคขมมะ ปรมัตถปารา สัมปันโนภะคะวาอธิฐานาปารามีสัมปันโนอธิฐานาอุป มีสัมปันโนอธิฐานาปรมัตถปารา สัมปันโน เมตตา กรุณามุทิตาอุเบกขาปารามีสัมปันโนอิติปิโส ภะคะวาเมตตา ปามีสัมปันโน เมตตาอุปปารามีสัมปันโน เมตตาปรมัตถ มีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุ ขาปารามีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะอุเบกขาปารามี คนเคยร่วมเคยรักสมัครใคร
หากทางชาติครับ หากชาจะบวมหลุดจากซ้ายหลัง ใครที่มาแล้วครับ มีดีนะครับ นิ้วมันล็อกครับ เขาบอกอาการนิ้วล็อกนี้จะมีอุปสรรคอะไรมันก็ลำบากถ้าเราปล่อยทิ้งเอาไว้ บางคนครับปล่อยทิ้งเอาไว้มากๆต้องถึงขนาดไปผ่ากันเลยทีเดียว
มันคือหอมอันนั้นแท้
และสังเกตอีกหนึ่งอาการครับอาการปวดหัวเข่า
หอมก๋วยเตี๋ยว
มันเป็นถ้วยละร้อย
เขาบอกอาการปวดหัวเข่าครับเป็นคู่กับวัยชรา บางคนครับ
หอมปลาแดก
ปวดหัวเข่ามากๆเวลานั่งบนเก้าอี้ครับนั่งกับพื้นเวลาลุกขึ้นมาเนี่ยแทบจะลุกขึ้นไม่ได้
อยู่ไสล่ะร้านรองเท้า
เพราะอาการปวดหัวเข่ามันกำเริบ จะก้าวขาซ้ายก็ปวดครับก้าวขาขวามันก็ทรมาน มันน่าสงสารครับสำหรับผู้สูงอายุและผู้ที่มีอาการปวดหัวเข่า
มาขายกัน โตละสิบบาทสิบบาทเท่านั้นพี่น้องเออแวะเบิ้งเลือกเบิ้งครับ
อย่าไปปล่อยทิ้งเอาไว้ครับ ใช้ยาหม่องสำเภาทองครับสูตรเสลดเปาทองกับว่านไพรสด
ซื้อก็ขอบคุณอุดหนุนก็ขอบใจ เออบ่ซื้อบ่เป็นหนังพี่น้องเขามาเบิ้งสักวัน
หรือเป็นที่รู้จักกันว่าเป็นสูตรม้าสับ
สินค้าราคาถูก โอกาสดีนาทีทองพี่น้อง
หรือทาครับบริเวณหัวเข่าบริเวณอาการที่มันปวด
เลือกก่อนได้ก่อน เลือกก่อนได้ก่อนเด้อบ่มีผ่อนบ่มีดาวเด้อพี่น้องเงินสดกับ
ชุดอีน้องเนิร์ด
มักจะไม่หายครับค่อยๆทยอยปวด
เงินสดพี่น้องเออ เขามาเบิ้งสักวันครับย่างผ่านไปผ่านมาได้ยินกระแสเสียงแล้ว
ว่ามันชุดเด็กน้อยว่าแม่นบ่
อยากได้สินค้าราคาถูก
นั่นเห็นว่ายี่สิบห้าบาทนั่น
ถูกกันแบบสุดๆกับสินค้าจากโรงงานครับเออมาก่อนได้ก่อนครับ มาก่อนได้ก่อนเด้อ สินค้าราคาถูกโอกาสดีพี่น้อง
ผ้าเป็นตาเย็นตัวละ
นั่นล่ะมันเป็นกระโปรงวะ
ประเภทยกทรงนี่ครับพี่น้องปกติราคา สามสิบห้า บาทครับในท้องตลาด แต่ว่าเขาขายหรือว่าจะเป็นด้านกางเกงในที่ว่าเขาเหมามาจากโรงงานกับปกติราคา ยี่สิบห้า บาทในท้องตลาดครับแต่ว่าวันนี้เขามาขายกันแค่โตละสิบบาทพี่น้องโตละสิบบาทเท่านั้นครับ
บักขามหวานในแถวนี่ นี่แม่แบบนี้สีชมพูนี่แม่
มันหวานบ่ล่ะหวานหวาน
ว่าข้อยมักแบบสีชมพูนี่
ลดราคาแล้วนี่ร้อยซาวเหลือร้อยเดียวแล้วนี่
คือมื้อนี้มื้อสุดท้ายแล้วเนาะ
แม่นค่ะที่ขายมันเบิด
อ๋อ ขายมันหมดก็แปดสิบบาทเท่านั้นแหล้ว
โอ้ยลดเช้าบาทนี่ก็
<laughs>
นี่ก็ขาดทุนแล้ว โล
ลดแล้ววันนี้ตอนนี้
โฆษณาให้ไงเอาเด้อในวัด
ครับ
ร้อยยี่สิบ
ในวัด ในวัดเพิ่นลดแล้ว วันสุดท้าย
เดี๋ยวหมดทางรักษา ต้องตัดไฟเสียก่อนต้นลม กันไว้ดี
แม่นบ่ล่ะ
มันรุ่นเดียวก็ลงกรุงเทพเนาะ กรุงเทพเสียก่อน
มีน้ำมันนั่น สเปรย์พ่น
ก็นั่นดิ
หือ
น้ำมันเหลืองแก้
อ่าสอบถามได้นะครับเด้อ
สเปรย์แบบพ่นแก้ ปวดเอวนี่นะ
นี่ดิปวดเอว
หือ
เอาก็นี่ดิ
ลองฉีดบางได้ได้ครับดมมันก็ได้เด้อผมฉีดก็ได้
เอาสีดเบิ่ง
ปวดบางได้ครับ
ปวดเอวนี่แหล้ว
เพิ่นปวดเอว
เออคือกันได้ครับผม
โอ้
ง่ายเลยครับบ่ได้นั่นลูกบ่สิกับพ่อบ่ได้บ่บ่รู้บ่รู้ก็ได้ครับ
ขวดเท่าใดล่ะครับ
คนละร้อยเดียวครับวันนี้ครับคนละร้อย คล้ายๆ
อันนี้ก็คือกันเหรอ
คล้ายกันครับ
อ้าว มันเป็นหยัง
โตแค่คนละกินแม่นบ่
เอ่อคนละกินคนละอย่าง
อืม
ตัวนี้จะเป็นไผ่ครับไผ่สดกับขมิ้นสด
อัน
อืม
ตัวนี้จะเป็นว่านสบู่เลือดคนนี้จะมีสรรพคุณคล้ายเคียงกัน
ใดมัน คือคลายเส้นคืออยู่
แม่นคล้ายสิคือกัน อันนี้เป็นว่านสบู่เลือด อันนี้เป็นเถาวัลย์อ่อนอันนี้จะเป็นเสลดพังพร
อืม เนี่ย
อืม อันใดดี
อืม
ดีขึ้นกันเพราะว่า
แล้วแต่ผู้มัก
อันดีคือกันล่ะผู้ขายเพิ่นก็ว่า
เพราะว่าอัน ตัวยามันแต่ละแต่ละตัวก็คือคนแม่นเย็นตัวนี้จะแห้งกว่าหมู่ครับคือมันจะเย็นแห้งกว่าหมู่ครับ
แต่ว่านี่เย็น
อืมน่ะมันก็ตรงนี้
แต่ซุอื่นสิค่อยเย็นขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆครับซุอื่น
แต่นี่มันเป็นไผไงมันหอม
แม่นไผ่มันจะหอมไผ่
เอานั่นซะ
อืม
เอาจักขวด
เก่าก็เอาก็อยากได้ก็เอา
ขวดหนึ่ง มื้อสุดท้ายแล้วเพิ่นบ่ลดอยู่ หัวจั่งใดฮึ
กันเอาหลาย
ๆ
กันเอาหลายขวดลดได้อยู่ครับ
โอ้ยสองขวดขวดละหกสิบบาท
นี่
สองขวดลดได้จักบาท
ขวดละแปดสิบ
ต้องถู ต้องถูเข้าไปอยู่บ่นี่ หรือว่าเรา
บ่ถูก็ได้ปล่อยเลยก็ได้ครับมันนี่ซึมซับไปเองครับ
ปวดเอว เฮ็ดหยังแหน่ก็บ่ได้ปวดเอว
ครับ
อิหยังแก้วนี่แถมบ่คือหลายหลาย
นี่ครับอันนี้ครับผม
อิหยังนี่แก้ปวดหลังปวด
มันอยากเย็นนะ
บ่ได้เติมทานเลยเพราะว่า
เอวคือกันบ่
มันอยากเย็นแล้ว
ผมสิว่าสิปิดร้านเลยก็เลยบ่ได้เติมทาน
แก้ปวดเอวบ่ครับ
กึกกึกจ้ะกึกกึกแล้วมันอยากเย็นละ
แม่นครับแก้ปวดเอวปวดหลัง
อ๋อ แก้ปวดเอวเพิ่นก็มี
โอ้ยอันนี้ก็คือน้ำต้มแม่นบ่
แม่นครับเอาไหมครับ
น้ำหยังล่ะบัดนี้ ผมกินสิผิดบ่นี่
เอาบ่ครับจักขวดบ่ เอาไว้ถ้าอุ่นกินก็ได้ครับมันจะมากินร้อน
แก้ปวดหลัง บ่ดอก
อืม
น้ำต้มยาเนี่ยครับ
อืม
บ่ขมเด้อครับกินง่าย
ขอบคุณค่ะ
อืม มีแบบบักกรดไหลย้อนมีบ่
กรดไหลย้อนสบู่กับผม แก้โรคกระเพาะอักเสบ ไม่สมานแผล
โอ้ต้องไปต้ม
ต้มน้ำกิน
อืม เอ้า ชิมดูข้อย
เอาข้อยบ่ปวดแอวเนาะข้อยยังปวดเหี่ยวอยู่ข้อยก็คงปวดเหี่ยว
นี่ครับตรงน้ำ
คือให้กินหลายแท้
เอาเพิ่นก็บ่ได้
เมื่อไรกับบ่เบิดกับบ่เป็นหยังครับกินเลยบ่เป็นหยังกินเลย
เออ
ขอจิ้มเนาะ
เทื่อมันไข้เนาะผู้ใดปวดแอวก็ลองเบิ่งเนาะของข้อยข้อยกิน
อืม
ซาบาทครับผม ของผมแบบปลูกแบบ รถใส่ยาเลย
ป๊าด ลูกอมใหญ่ โอ้โฮ แบบใหญ่